สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยาย ใน FC ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หัวหินนะครับนะ แต่วันนี้มีข่าวด่วนนะ FC ครับนะ วันนี้มีข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนจากหัวหินเลย FC ครับนะ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แปลงสองนะครับนะ นางยังไม่ถูกอะไรเลย แต่มีการพูดคุยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอร้องความเป็นธรรม เอาอีกแล้วสิครับ เอาอีกแล้วครับ ขอร้องความเป็นธรรมอีกแล้วครับ ทุกท่าน นะ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ สายข่าวรายงานมาว่าจะมีการร้องขอความเป็นธรรมอีกแล้ว เป็นไงสิครับ เหมือนแปลงแรกไหมครับ ทุกท่าน เหมือนแปลงแรกไหมครับ ยังไม่ถูกดำเนินคดียังไม่ได้มีการอะไรเลย แต่จะทำหนังสือขอร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วครับ อะไรครับทุกท่าน ดิฉันนะคะ เป็นผู้ เสียศูนย์ เสียน้องตุ๊กตาไป ดิฉันถูกกลั่นแกล้ง นะคะ วันนี้ฉัน ขอร้องขอความเป็นธรรมจากท่าน ได้โปรดเมตตา กับสิ่งนี้ นะคะ <coughs> ยังไม่ได้อะไรเลย ข่าวมาแล้ว ว่าจะเขียน จะขอความเป็นธรรมแล้ว อะไรวะ งง ผู้รู้กฎหมายสอนอย่างนี้เหรอ มุกเดิมๆเหรอ เรื่องเดิมๆเหรอ ไม่มีมุกใหม่บ้างเหรอ ฮะ ไม่มีแผนใหม่ไม่มีมุกใหม่บ้างเหรอ แปลงที่สองยังไม่ถึงไหนเลย กล้วยขาหมูขนาดต้องทำหนังสือขอความเป็นธรรมอีกแล้วเหรอ โอ้โห FC ครับ เหนื่อยใจครับ นะเหนื่อยใจครับ บอกไว้ให้นะครับ ผมเจอนี้ผมเหนื่อยใจนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูก จริงไหมจะทำหนังสือขอความเป็นธรรมทำไมในเมื่อรู้อยู่แล้วตัวเองผิดอ่ะ คุณเข้าไปทำกินที่ของอื่นคุณเข้าไปเช่า ที่ของคนอื่น นะครับยังหน้าด้านอีกนะยังหน้าด้านจะเขียนขอความเป็นธรรมอีก มึงนี่โคตรหน้าด้านเลยพวกมึงนี่โคตรหน้าด้านเลยทั้งไอ้โล้นทั้งมึงเลย นิสัยสันดานพอกันเลย นะ ชนะใสๆ เตรียมตังค่าทนายไว้ให้โรสด้วยนะ ให้โรสเดินงานประสานงานไอ้โรสมันชอบเรื่องใต้โต๊ะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างมึงให้มันไป20,000เนี่ยนะค่าใต้โต๊ะนะมันให้แค่10,000เดียวหรือ5,000ที่เหลือมันอม นี่คือนิสัยของไอ้โรสมึงจำคำกูไว้ พวกกูเจอมาก่อน เมื่อก่อนมันอยู่กับพวกกู ทำไมกูจะไม่รู้ชัดเห็นแจ้ง จริงป่ะ จริงไหม ทำไมกูจะไม่รู้ชัดเห็นแจ้ง เมื่อก่อนอยู่กับพวกกูนะ นิสัยมันชอบใต้โต๊ะแล้วชอบอม อมทุกอย่าง นะครับที่มันอมได้ นะ มึงเลือกทนายถูกแล้ว นะ มึงเลือกทนายถูกแล้ว แปลงสองเนี่ยอย่ารับสารภาพนะ ให้สู้ไป นะ จะเจอหลักฐานเด็ดเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่อง เข้าใจปะ แปลงสองต้องสู้นะ อ๋อมันต้องสู้อยู่แล้วแหละมันไม่สู้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สู้เป็นคุก มันรับสารภาพไม่ได้หรอกเพราะว่าแปลงแรก16นี้ก็รอลงอาญา16นี้จะรอลงอาญา แปลงสองมันต้องสู้สุดฤทธิ์สุดเดชอยู่แล้วเพราะว่ามันสารภาพไม่ได้แล้ว สารภาพคือติดคุกเลยนะครับ สารภาพคือติดคุกเลย นะ งานนี้บันเทิงเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ชนะใสๆมึงเลือกทนายถูกแล้ว1มึงต้องเตรียมตัวค่าทนาย2มึงจะใช้มันทำอะไรมึงก็ต้องมีเงินค่าน้ำมันค่าเดินทางมันอะไรมัน นะแล้วใครดูนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไลฟ์สดเปิดรับบริจาคขอทานอีกผมจะไปนู่นผมจะไปนี่ เดี๋ยวแม่มึงก็โอนให้แทนที่เงินเนี่ยมา FC ก็จะมาซื้อของมึงช่วยมึงเต็มๆ ต้องไปแบ่งให้ไอ้โหลนอย่างเงี้ย มึงเข้าใจ feel ปะ มึงเข้าใจอารมณ์ปะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิด <laughs> แปลงสองยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> สายข่าวรายงานมาแล้วว่าจะเขียนหนังสือขอความเป็นธรรมไปแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> ดิ้นอะไรขนาดนี้คะ ไม่ต้องดิ้นค่ะ ไม่ต้องเครียดนะคะจะดิ้นทำไมคะ เข้าใจไหมคะดิ้นทำไมดิ้นเพื่อ จริงไหมคะ FC นี่เรื่องยังไม่ถึงไหนเลยคือนี่คืออาการออกแล้ว นะสายข่าวรายงานมาแล้ว นี่คืออาการออกแล้ว นะครับฝากไว้คิดพิจารณาด้วย ทำอะไรไว้ นะครับก็ต้องทำให้สุด อย่าทำครึ่งๆกลางๆอย่าทำแบบกล้าๆกลัวๆนะคนอย่างผมนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วให้พี่ผมชนสุดเดช คนอย่างผมไม่กลัวอะไรกันครับแล้วคนอย่างผมไม่ใช่คนแบบกล้าๆกลัว ถ้าอะไรเสียเปรียบไม่เอาไม่ใช่ นะไม่ใช่ คนอย่างผมนะครับ ถ้าจะลุยลุยให้สุด นะครับ ไม่บ้าน้ำลาย ลั่นไปแล้วก็ต้องทำนะครับ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ อาการมันออก มันทำให้เราเห็นอะไรมากมายในวันนี้ พฤติกรรมนิสัยสันดานของอีดำเนี่ย คนแบบนี้ หลักฐานไม่แน่นน่ะ มันไม่ยอมรับหรอก แต่เรามีหลักฐานเด็ดกว่านี้ ใจเย็นๆครับใจเย็น นะ คนใหญ่นี่นะ ขนาดมีหลักฐานเด็ด ขนาดมีหลักฐานเด็ดๆนะหลักฐานรัดตัวนะแปลงแรกมันยังไม่รับสารภาพต้องลงตรวจสอบต้อง 2-3 ครั้งเลย แล้วแปลงสองไม่เหมือนแปลงแรกเป๊ะ นะ เหมือนแปลงแรกเป๊ะเลยเพราะฉะนั้น FC นะครับ ไปให้สุด อย่าไปกลัวครับแล้วคนอย่างผมก็ไม่ได้กลัวใครด้วยนะครับ พร้อมบู๊หมดอ่ะ นะ FC ครับ เราคือพลเมืองดี เราคืนทวงผืนป่าคืนให้กับ อุทยาน นะครับเราทำหน้าที่ประชาชนคนหนึ่ง ที่รักธรรมชาติ นะครับ อะไรที่เห็นว่าผิด เราก็ต้องร้องเรียนดำเนินการให้ถูกต้อง ไม่ใช่คุณเห็นคนกำลังตัดไม้อยู่ แล้วคุณเพิกเฉยในที่อุทยาน นะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้ ในเมื่อเราเห็นนะพี่ครับเราก็ต้อง มีการ แจ้ง นะครับ เราต้องมีการแจ้งก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะ กับนิทานเรื่องนี้ วันนี้ทุกท่าน ถึงผมจะสู้อะไรที่มันหนักหน่วง ผมก็จะสู้ ตอนนี้ผมกำลังโดนเหมือนแปลงที่หนึ่ง นะครับ ฝากไว้คิดนะครับกับนิทานเรื่องนี้ครับ นิทานครับนิทาน